สวัสดีครับทุกคน ผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้เรายังจะอยู่กับเทคนิคในการใช้ Line นะครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการดูว่าใครบล็อกไลน์เราบ้างนะครับ มันมีวิธีการเช็คยังไงนะครับ ก่อนอื่น ให้ทุกคน เข้าไปที่ Line ครับผม โอเค พอเข้ามาหน้านี้ให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าหลักนะครับ มุมซ้ายมือเนี่ยนะ เข้าไปที่หน้าหลักนะ แล้วให้ไปที่ บริการนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้นะ ให้คนเข้าไปที่สติกเกอร์ครับ วิธีการก็คือ ให้ทุกคนไปเลือกสติกเกอร์ที่คิดว่าเขาไม่มีคนที่เราสุ่ม แฟนเราหรือว่า อดีตแฟนหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยคิดว่าเขาไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกสติกเกอร์ที่เป็นฮิตที่มาใหม่นะครับ ผมจะเลือกอันนี้นะ โอเค จากนั้นก็เลือกส่งเป็นของขวัญนะครับ จากนั้นเราก็ค้นหาชื่อคนที่เราจะส่งนะครับ โอเค พิมพ์ไปนะครับ จากนั้นก็ส่งต่อ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือเขาบล็อกคุณแล้วนะครับ ไม่สามารถส่งของขวัญได้ เพราะที่รักมีสติกเกอร์ชุดนี้แล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ส่งข้อความอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ส่งแล้วนะครับ จะรู้ว่าเขาไม่ได้บล็อกเรานะครับ ก็เข้าไปที่สติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ชุดสติกเกอร์นะครับ เลือกส่งของขวัญนะครับ ก็เลือกชื่อนะครับ แล้วก็กดต่อไป มันก็จะขึ้นหน้านี้แสดงว่าเขาไม่ได้บล็อกเรานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเช็คว่า เขาบล็อกเราหรือเปล่านะครับ ที่ใครที่อยากรู้เนี่ยก็เข้ามาเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณนะครับ จะกลับไปก่อนนะ ถ้าคุณไปเช็คตรง เนี่ย ตรงที่โทรไปแล้วเขาไม่รับสักทีเนี่ย นะครับ เนี่ย โทรไปแล้วเขาไม่รับสักทีเนี่ย มันไม่สามารถรู้ว่าเขาบล็อกหรือไม่บล็อก โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนใช้นะครับ อย่าลืมครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วย สำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ